สวัสดีครับผมก๊อฟครับต้อนรับวันเสาร์สดใสครับกับ Toyota Sienta ครับ วันนี้เรามาดูครับติดตั้งชุดอะไรครับ เป็นจอ Android ตรงรุ่นนะครับ ขนาด 10 นิ้วนะครับ เวอร์ชัน10 นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับแรม6 ROM 128 นะครับ คุณภาพ QLED เลยครับ ยังไม่พอนะครับ ระบบเสียง Infinity ครับ by Harman นะครับ คู่หน้าแยกชิ้นนะครับ คู่หลังเป็น 3 นิ้วนะครับ แกนร่วมนะครับ ก็ sub box เล็กสุดใจครับของ Alpine รุ่น S8 นะครับแดม SCP ครับ จะสุดยอดขนาดไหนครับอดใจรอครับสักครู่เดียว โอเคครับในส่วนของประตูหน้าขวานะครับ เราก็ใส่ Infinity ลงเรียบร้อยครับโอเคครับในส่วนของ sub box Alpine S8 นะครับเราก็ลงไว้ที่ฟูลฟลอร์เรียบร้อยแล้วครับโอเคครับโอเคครับ ด้านหลังนะครับ Infinity นะครับ ก็ใส่เรียบร้อยแล้วครับโอเคครับโอเคสวัสดีครับผมก๊อฟครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน Sienta เป็นที่เรียบร้อยครับ กับจอ Android ขนาด 10 นิ้วนะครับตัวนี้เป็นเวอร์ชัน10 นะครับ ในส่วนของกล้องรอบคันนะครับ ไม่ใช่ปัญหาครับ ติดเหมือนเดิมนะครับ เข้ารูปคอนโซลนะครับ สวยงามมากครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ เวอร์ชัน10.0 นะครับแรม6 ROM 128 นะครับ คุณภาพ QLED เลยครับท่านผู้ชมครับ มาดูในส่วนแรกเลยครับของ Google Map นะครับ แผนที่นำทางขนาดใหญ่โตทีเดียวครับ ที่สำคัญนะครับ ลื่นเร็วแรงจริงครับ นี่ครับ แล้วก็สามารถใช้คำสั่งเสียงได้ด้วยนะครับ สยามพารากอน สะดวกสบายครับ โอเคครับ ยังไม่พอนะครับ ความบันเทิงนะครับพลาดไม่ได้ครับกับ YouTube นะครับ มีทุกคอนเทนต์เลยครับ เดี๋ยวมาฟังทั้งหนึ่งเพลงครับ Infinity p m o o d ครับ ควบคุมดังเบานะครับ ได้จากวงพวงมาลัยด้วยครับ
ฝอยฝนปรอยปรอยย้อยย้อยชายคาฟ้าฟ้าไกลไกลใสใสชวนมองลมพัดช่ำช่ำชื้นชื้นละอองคงเป็นเพราะลมหอบฝนมา เขียวเขียวทิวยาวมะพร้าวทิวทิว ลมไหวใบปลิวทิวพร้าวเอ็นคอ
Split screen ครับ
ซับแสงแดดอ่อนก่อนฝนจะมาบ่ายวันนี้นะ น่ามอง เมฆคลึ้มมาเสียงลั่นฟ้าดังเสียงกลอง ลั่นยำฝนรับสอดคล้อง
เสียงดีมากเลยครับท่านผู้ชมครับ
ทำนองหยาดฝน เป็นเพลงปรอยปรอยรอยหล่นลงทั่ว พื้นดิน ฝอยฝนซาซาฟ้าฝนซา
โอเคครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนต่อไปครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นทีวีออนไลน์นะครับ ลูกค้านะครับ เวลาเดินทางต่างจังหวัดนะครับ
ที่สุดของชีวิต
นี่ครับ
คือ7 วันเนี้ยพลิกชีวิตเลยเปลี่ยนเลย
โอเคครับ โหลดแอปเพิ่มเรียกว่า Google Play Store นะครับ UPay ครับ เปิดเพลินทุกการเดินทางครับ
เสียงมันสะใจ
โอเคครับ ล็อกอินครับ โอเค เรียบร้อยครับ มีภาพยนตร์นะครับ เป็นพันๆเรื่องนะครับ โอเคครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจงานติดตั้งแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อผมได้นะครับก๊อฟครับ 063-498-6168 ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับ แล้วรอชมในคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ